เอาครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงานครับพี่น้องครับ ดำน้ำยิงปลามื้อนี้ครับ บ่มีกล้องถ่ายนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผลงานของมื้อนี้ครับ โอ้ย ปลาหมอปลากับพี่น้อง ปลาอันปลากาพี่น้อง เขาเอิ้นปลากานะครับเนาะ หลายคักพี่น้องปลากานี่ ปลากระสูบพี่น้อง มีแต่ไซส์สวยๆ ครับพี่น้องครับ เสียดายบ่มีกล้องนะพี่น้องเนาะ บ่มีกล้องดำยิงครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ประมาณ 3 โลกว่าๆ ครับพี่น้อง ตัวนี้โลปลายๆ ครับ 2 โล โลปลายๆ 2 โลได้อยู่ครับตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ครับ ปลากระสูบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ปลากา 11 ตัวพี่น้อง ปลาชะโดสองตัวครับพี่น้อง ดำน้ำยิงปลาครับพี่น้อง แต่บ่มีกล้องดำยิงครับพี่น้อง เอาผลงานให้เบิ่งครับพี่น้อง ฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วครับ พร้อมครัวครับพี่น้อง ใส่ถังนี่มานี่เกือบเต็มพี่น้องเลย น้อยๆ ครับ ถังบ่ใหญ่ครับ เกือบเต็มครับพี่น้อง อันนี้ปลาหยังพี่น้อง ฮู้จักอยู่บ่นี่ ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องนี่ กำพุ ปลาปกครับ ปลาปกนี่ ปลาปกครับ บ่แม่นปลาขาวไทยเด้อพี่น้อง ปลาปกนี่ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ปลาปก ปกติแล้วก็บ่เคยเห็นตัวใหญ่ปานนี้จักเทื่อพี่น้อง ปลาปก ภาษากลางจักเขาฮ้องหยังครับพี่น้อง บ่จัก แต่แถวบ้านนี่ฮ้องปลาปกครับ มันสิคือปลาขาวไทยครับ แต่บ่แม่นปลาขาวไทยพี่น้อง นี่ครับ ปืนที่ใช้ครับพี่น้อง อันนี้บอกนี่มัน 60 เซนนะพี่น้อง บอกน้อยครับ ก็บ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอาปลานี่แหละพี่น้องมาให้เบิ่ง <laughs> ตัวนี้ก็ใส่ต้นนี่นะครับ ก้านคอครับ ใต้เหงือกครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ใส่นี่แหละพี่น้อง หาใส่แต่จุดตายพี่น้อง ยิงปลาโด ปลากระสูบนี่ยิงบ่เลือกครับผม ยิงคู่หม่องครับ นี่ใส่นี่ครับ ส่วนมากก็สิหาเล็งเฉพาะดอนนี้ครับ ยิงปลาผม ตัวนี้ก็ยิงนี่ครับ ตัวนี้ก็ยิงนี่ครับ นี่ก็นี่ครับพี่น้อง นี่ก็ใส่นี่ครับพี่น้อง ส่วนน้อยครับ ผมสิยิงแบบจังซี่ครับ นอกจากสิบ่ทัน ผมจะสิยิงแบบนี้ครับ ครับมีอยู่ตัวนี้ครับพี่น้องยิงเสียดหัวเลยพี่น้องนี่ บ่ดิ้นครับแต่ว่าลูกดอกบ่ได้คาเลยพี่น้องตกป่งคลออยู่พี่น้อง <laughs> บ่ดิ้นบ่ตีงครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้อง ฝากผลงานเขยสกลไว้นะพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปครับผม